จากนโยบายรัฐบาลด้านการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมาเพิ่มประสิทธิภาพ ปรับปรุงการทำงานภาครัฐให้เป็นรัฐบาลดิจิทัล ทำให้ประชาชนสามารถได้รับบริการจากรัฐได้สะดวกมากยิ่งขึ้น โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็วและโปร่งใส กระทรวงมหาดไทย โดยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มอบนโยบาย พร้อมเน้นย้ำแนวทางการทำงานที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวกระทรวงมหาดไทยคือ ทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที การใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม ให้บริการประชาชนแบบ One Stop Service มุ่งหน้าสู่ระบบรัฐบาลดิจิทัล ตอบสนองความต้องการของประชาชน กรมที่ดินจึงได้พัฒนาสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์จดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ซึ่งจะทำให้ประชาชนไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยังสำนักงานที่ดินที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ แต่สามารถจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมที่สำนักงานที่ดินที่ใดก็ได้ ใกล้บ้าน สะดวกสบายรวดเร็ว และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้อีกด้วย จากเดิมการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินเช่น การซื้อขายที่ดินประชาชนต้องเดินทางไปทำนิติกรรมที่สำนักงานที่ดินที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ ซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายและเสียเวลาในการเดินทาง กรมที่ดินจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศที่ดิน โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมของสำนักงานที่ดิน ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ และยกระดับการให้บริการภาครัฐให้ทันต่อโลกยุคดิจิทัล ซึ่งจะทำให้ประชาชนสามารถเข้าไปใช้บริการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับการจดทะเบียนที่ไม่ต้องมีการประกาศหรือรังวัดกับสำนักงานที่ดินได้ทุกแห่งใกล้บ้าน โดยใช้บริการผ่านระบบจองคิว ยื่นคำขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมทางอินเทอร์เน็ต อี คิว Lands วันนี้กรมที่ดินจะเปิดให้บริการจดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราทั้งสิ้น สี่ สำนักงาน และในวันเดียวกันนี้จะมีการเปิดให้บริการพร้อมกันอีก สอง จังหวัดได้แก่ จังหวัดนครนายก และจังหวัดนครปฐม ซึ่งจะทำให้ประชาชนสามารถขอจดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ในพื้นที่ดังกล่าวได้ ตลอดจนการจดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ในพื้นที่ที่เปิดบริการมาก่อนหน้านี้แล้ว อีก สิบสอง จังหวัดได้แก่ กรุงเทพมหานคร จังหวัดอุบลราชธานี บึงกาฬ หนองคาย เชียงใหม่ สงขลา สิงห์บุรี ขอนแก่น เพชรบุรี นนทบุรี ปทุมธานี และจังหวัดสมุทรปราการ ทำให้ประชาชนที่มาขอรับบริการได้รับความสะดวก สบาย รวดเร็ว และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และจะส่งผลต่อประเทศชาติในด้านการประเมินบรรยากาศของการดำเนินธุรกิจและการลงทุน Be Ready ทำให้นานาชาติเกิดความมั่นใจในการเข้ามาลงทุนในประเทศมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้กรมที่ดินมีเป้าหมายการดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มเติมอีก ห้า จังหวัด คือ จังหวัดระยอง จันทบุรี ชลบุรี ตราด และจังหวัดนครราชสีมา และจะพัฒนาการให้บริการให้ครอบคลุมจังหวัดต่างๆทั่วประเทศต่อไปในอนาคต เพื่อเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างความมั่นใจในการดำเนินธุรกรรมด้านที่ดิน สร้างความน่าเชื่อถือให้กับประเทศชาติ โดยกรมที่ดินจะมุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อคนไทยทุกคน